ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ที่กองบิน 6 นะครับ นี่ก็จะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับนี่ให้น้องนี่ วันนี้ก็เป็นวันของเด็กๆนะครับ เด็กสนุกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ปืน นี่ครับ ก็อันนี้อยู่กับพี่ๆทหารนะครับ ทหารอากาศนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับนี่ความสุขของเด็กๆนะครับ ความสุขของน้องๆเลยครับ นี่ก็จะเป็น ใส่เสื้อเกราะนะครับใส่เสื้อเกราะ
ต่อคิวก่อนไม่ใช่เดินเข้าไปแบบนั้นนับตัง มานี่ฟังเวลาพูดอ่ะ
ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับต่อสู้อากาศยาน
นี่ ขอบคุณมากครับ
ก็จะเป็นรถ
ได้ไหมครับ
<laughs> นี้ ยานเกาะล้อยางนะครับ4ล้อนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์น้องกาฟิวนะครับน้องกาฟิวคุณแม่ รุ้งระพีนะครับคุณแม่รุ้งระพี ตอนนี้น้องกาฟิวอยู่ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์
กับบรรยากาศนะครับโอ้โหคึกคักนะครับ
คุณแม่รุ้งระพี สามารถมาหาน้องกาฟิวได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับ คุณแม่รุ้งระพีนะครับน้องกาฟิวอยู่ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับ สามารถมาหาน้องได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับผม
ก็จะเป็นการ ของอากาศยานนะครับอากาศยาน นี่เด็กๆก็รอต่อคิวนะครับ
และอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดมางานของกองทัพอากาศแล้วอยากจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปเราก็มีของที่ระลึก มีทั้งแจกให้น้องๆจากในบูธนิทรรศการหรือใครอยากจะอุดหนุนเสื้อผ้านะครับหมวกนะครับของกองทัพอากาศมีให้ร่วมอุดหนุนกันได้เป็นของติดไม้ติดมือกลับไป1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้น Limited Edition ทำแล้วไม่ทำอีกนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับโอ้โหคนค่อนข้างหนาแน่นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับที่ กองทัพอากาศนะครับ คนก็ทยอยเข้ามานะครับ
ไม่มีถังขยะให้แม่ทิ้งเลย